เกิด ความสงบเกิดปัญญา เนี่ยเรียกว่าการทำสมาธิเนี่ยเกิดสงบเกิดปัญญาฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่เราจะเข้าการถึงการปฏิบัติธรรมนั้น เขาสอนให้คนเราเนี่ยนิยมการให้ทานเนี่ยเปิดใจให้กว้าง สมาทานศีลคือไม่เบียดเบียนคนอื่นหรือทำชีวิตของเราให้เดือดร้อน เนี่ยเรียกว่าถ้าเราให้ทานเรา รักษาศีลแล้วก็ บรรลุถึงการปฏิบัติธรรม เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอน ที่ถูกต้องเนี่ยเราจะไปกระโดดขั้น ไม่ได้เนี่ยฉะนั้นในเทศกาลปีใหม่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายอยากให้เรามาช่วยกันกระทำความดีให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่อความสงบสุขของครอบครัวเพื่อความสงบสุขของสังคมเพื่อประเทศชาติจะไม่ได้วุ่นวายเนี่ยถ้าเราเข้าถึงธรรมะแล้วเนี่ยประเทศชาติก็ไม่วุ่นวายเมื่อไม่วุ่นวายแล้วก็เป็นประเทศชาติที่สงบเหมาะสมกับเป็นเมืองพุทธและเหมาะสมกับคำว่าสยามที่เราเรียกว่าสยามเมืองยิ้มคนมาแล้วก็ชื่นชอบว่าประเทศไทยน่าอยู่น่าอาศัยเพราะเราเป็นประเทศที่ เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยฉะนั้นพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ถือว่า ศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เชื่อมช่องว่างให้คนทุกคน มีความรักซึ่งกันและกันอยู่กันอย่างมีความสุขพอควรตามอัตภาพเนี่ยฉะนั้นในปีใหม่ก็อยากจะเชิญชวนให้ญาติโยมทั้งหลายมาเริ่มการทำบุญให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมหรือว่า ไป ใส่บาตรณวัดใดวัดหนึ่งทำจิตให้ผ่องแผ้ว หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเข้าสู่มิติการปฏิบัติธรรมอันเป็นขั้นสูงต่อไป เจริญพร
ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดอกติดใจไปไหนติดเชฟไปด้วย ติดเชฟไปด้วยหรือเปล่าติดเชฟไปด้วยทุกที่ทำบุญวันนี้ด้วยเชฟซะด้วย ได้ของขวัญอย่างนี้ตาค้างทุกทีมีเชฟซะด้วยเลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้เราคงจะมีเชฟมาเฮด้วยเชฟนี่ไม่ธรรมดาชอบไปเชฟก็ไม่ธรรมดาใครใครก็เรียกว่า ซุปเปอร์ซีเชฟอยู่ไหนชีวิตไม่ขาดความอร่อยไม่ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟปลาซาดีนชิ้นใหญ่ขอย้ำชิ้นใหญ่แน่นนุ่มในซอสมะเขือเทศเข้มข้นอร่อยระดับซุปเปอร์ซีเชฟทั้งปลาทั้งซอส ซุปเปอร์ซีเชฟ
ขอเชิญท่านร่วมบุญ สมทบทุน ตั้งมูลนิธิสถิตธรรมวัดมีความจำเป็นที่จะต้องหาทุนโดยการสร้าง เหรียญสเกล่านำมาสร้างเป็นพระ ปางสำคัญคือพระพุทธเจ้าปางตรัสรู้พระหลวงพ่อทวด หลวงพ่อกลายกายสิทธิ์อาจารย์หลวงพ่อคล้ายหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ สนับสนุนมูลนิธิสถิตธรรม ก็จะแจกเป็นที่ระลึกติดต่อได้โดยตรงที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ สาม เจริญพร ญาติโยม ท่านผู้สนใจทั้งหลาย ในเทศกาลปีใหม่ที่บอกแล้วว่าทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้ว มารับ ความปัญหาต่างๆเพราะว่าคนเราถ้า เราทำจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้วยิ้มต่อสู้กับปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะโลกของปุถุชน มีคำหนึ่งที่บอกว่าเป็นโลกแห่งปัญหา เพราะว่าจะไม่มีปัญหาคงจะไม่ได้ฉะนั้นปัญหาที่มีเนี่ยเป็นปัญหาที่จะทำให้เราต้องแก้ เนี่ยว่าคน แก้ปัญหาได้โดยใช้สติปัญญาและในขณะเดียวกัน ในเทศกาลปีใหม่นี้ เรามีของดีที่จะนำมาบอกกล่าวแก่ญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งอาตมาภาพ พระครูสถิตปริยัติกิจ ซึ่งได้ สร้างวัดมาแล้วดังที่โยมได้ทราบว่า สร้างมาแล้วถึงสามวัดคือวัดบ้านทุ่งเสรีอยู่ในขณะนี้ สำเร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าต้องพัฒนา เพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆขณะนี้ก็กำลังสร้างตึกอเนกประสงค์ก็คือชั้นล่างใช้เป็นที่บำเพ็ญกุศลชั้นบนให้พระอยู่อาศัย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไปสร้างวัดที่ สวนพระหินสำนักปฏิบัติธรรมเขาโพอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็สร้างไป มากแล้ว อุโบสถศาลาหอพระ หอพระไตรปิฎก ศาลาสมาธิที่อยู่ที่อาศัยของพระก็ สมบูรณ์ยังขาดแต่ที่พักของผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อเราสร้างวัดแล้วเจริญพรเงินตราเงินทองที่จะหามา ก็หนึ่งจากญาติโยมที่บริจาค ก็ได้ทำไปตลอด ทอดกฐินทอดผ้าป่ามีบ้าง ในขณะนี้อาตมาภาพก็ได้จัดสร้าง วัตถุมงคล พิเศษสุด สร้างจากสเคล่าหรือว่าลาวา จากภูเขาไฟ ซึ่งเป็นวัตถุที่มีพลัง ซึ่งอาตมาภาพเองก่อนก็เขามามอบให้หนึ่งเหรียญ มา ไว้ที่ตัว เขาบอกว่า ปรับอุณหภูมิในร่างกาย ให้สมดุลเพราะนักวิทยาศาสตร์เขาเอาไปพิสูจน์แล้ว แล้วก็ได้ผลอย่างที่ เขาบอกอาตมาภาพก็ จากที่ ปวดเมื่อยชาก็ค่อยทุเลาลง ปรับอุณหภูมิให้ดีขึ้นอาตมาภาพก็มาคิดว่า เราน่าจะนำมาสร้างเป็นพระเนี่ยเพราะมีพลังในตัวอยู่แล้วและอีกอย่าง สร้างเสร็จเรานำไปทำพิธีพุทธาภิเษกเพื่อให้เกิดพุทธคุณ นี่คือที่มาของ พระอริยสงฆ์หรือพระศักดิ์สิทธิ์พลังสเคล่า บวกพุทธานุภาพเนี่ยอาตมาภาพได้สร้างเป็นเจ็ดชนิด ซึ่งขณะนี้ก็ได้นำไปทำพิธี พุทธาภิเษกมาแล้วถึงห้าครั้ง ครั้งที่หนึ่งพุทธาภิเษกที่วัดดอนบุปผา อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เนี่ยในวันนั้นมีพระ เจริญชัยมงคลคาถา มหาสมัยถึงสองร้อยสามสิบรูปพระนั่งปรกแปดทิศก็คือ พระนั่งปรกแปดองค์มีพระอาจารย์สุชาติจากจังหวัดบุรีรัมย์มาจุดเทียนชัยและเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณดับเทียนชัย ซึ่งเข้าร่วมพิธีกับวัดดอนบุปผาเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นก็นำมาทำพิธีที่ watbantung เสรีในวันที่เก้าเดือนเก้าปีศูนย์เก้าซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง หลังจากนั้นก็นำไปทำพิธีที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย มีพระเกจิอาจารย์ทางเหนือมากมาย แล้วก็นำมาทำพิธีที่ watbantung อีกวาระหนึ่ง และเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวา สองห้าห้าสองนี้ ก็นำไปทำพิธี พุทธาภิเษกโดยเกจิอาจารย์ภาคใต้ทั้งหมดณอุโบสถที่อาตมาเคยอุปสมบทคืออุโบสถวัดหาดสูงทานพอ ซึ่งเป็นอุโบสถที่หลวงพ่อคล้ายได้อุปสมบทเป็นครั้งแรก โดยมีหลวงพ่อกลายกายสิทธิ์ เป็นอุปัชฌาย์และหลวงพ่อกายกายสิทธิ์เนี่ย เป็นพระที่ ศักดิ์สิทธิ์มากสมัยโบราณเนี่ยขณะนี้ก็มีบัวใส่กระดูกหรือว่าที่บรรจุอัฐิท่านเนี่ย มีคนไปกราบไหว้ไม่ขาดสายแล้วก็ไปปรับปรุง ทำให้สวยงาม